แม่ร้อยชั่ง ถึง งามทั้งห้าไร่ สำนวนชมสาวสาวในอดีต ภาพ จิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม สองสำนวนไทยเกี่ยวกับผู้หญิง แม่ร้อยชั่ง และ งามทั้งห้าไร่ มีที่มาจากสังคมเก่าแต่วันนี้สาวไทยจะเลือกแบบไหนดี แม่ร้อยชั่งและงามทั้งห้าไร่ทั้งสองสำนวนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรมีผู้ใหญ่สองท่านเขียนเอาไว้ต่างกรรมต่างวาระหนึ่งคืออาจารย์ล้อมเพ็งแก้วอีกหนึ่งคืออาจารย์สมบัติพลายน้อย สพลายน้อย จึงขอสรุปรวมมาให้ได้อ่านโดยสะดวกไว้ในที่นี้ ขอเริ่มจากแม่ร้อยชั่ง ที่อาจารย์ล้อมเพ็งแก้วเขียนอธิบายไว้ว่าสมัยก่อนเมื่อพูดถึงสาวที่พ่อแม่ทนุถนอมและเอาใจใส่เลี้ยงดูอย่างดี นิยมเรียกกันว่า แม่ร้อยชั่ง ซึ่งใครได้ยินก็หูผึ่งเพราะเงินหนึ่งร้อยชั่งในสมัยก่อนนั้นค่าสูงจนธรรมดายากจะได้พบเห็น ภาพ จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม เขียนขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้า ตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีรายได้จากการค้าขายมาราคาทองจึงขึ้นไปเป็นบาทละสิบสองบาทพี่นางทั้งหกจึงประเทียบน้องรจนาว่าเป็นเมียเจ้าลูกทองสิบสองบาท ดังปรากฏในพระราชนิพนธ์เรื่องสังทองนั้น เงินหนึ่งร้อยชั่งคือ แปดพัน บาทจึงสามารถซื้อทองได้มากโขเหตุที่นำจำนวนเงินหนึ่งร้อยชั่งมาเรียกสาวที่พ่อแม่ทนุถนอมเลี้ยงดูอย่างดี และต่อมาก็ได้ใช้ในลักษณะประเทียบนั้น มีที่มาจากประเพณีในราชสำนักแต่ก่อน คือเมื่อเจ้าจอมคนใดรับราชการจรมีครรภ์ก็จะพระราชทานเงินหนึ่งร้อยชั่งเป็นค่าเลี้ยงท้อง คำว่าแม่ร้อยชั่งจึงหมายถึงลูกหลวงซึ่งได้รับทำนุบำรุงอย่างดีมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เมื่อมาใช้เป็นสำนวนจึงหมายถึงว่าเกิดมาดี ได้รับการเอาใจใส่ดูแลมาโดยตลอด การพระราชทานเงินค่าเลี้ยงท้องนี้ได้ปฏิบัติกันสืบมาถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าจึงโปรดให้เปลี่ยนแปลงเป็นพระราชทานทีหลัง คือรอให้ประสูติเห็นพระองค์เสียก่อน และการประสูตินั้นต้องมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงลงนามเป็นราชสักขี เหตุที่ต้องเปลี่ยนราชประเพณีเพราะมีเรื่องเกิดขึ้นและเป็นเรื่องดังที่ปิดกันให้แซดในสมัยโน้น กล่าวคือเจ้าจอมมารดาองค์หนึ่งเป็นคนใช้เงินมือเติบอยากได้เงินร้อยชั่งจึงกราบทูลว่าตั้งครรภ์แต่แท้ที่จริงแกล้งใช้ผ้าพันท้องให้โตขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายความก็แตก เพราะเจ้าพนักงานจัดเครื่องดุริยดนตรีแตรสังเตรียมไว้เพื่อประโคมและเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่นั่งชุมนุมรอชมพระองค์เจ้าจะประสูติและเป็นราชสักขีที่ต่างรอจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ประโคม เจ้าจอมเห็นท่าไม่ได้การจึงสารภาพความจริง ธรรมเนียมพระราชทานเงินก่อนจึงต้องเปลี่ยนเป็นพระราชทานทีหลัง ภาพ เวียนเทียนรอบอุโบสถ จิตรกรรมฝาผนังภายในหอพระไตรปิฎกวัดบวรนิเวศวิหาร ส่วน งามทั้งห้าไร่ อาจารย์สมบัติพลายน้อยอธิบายไว้ว่าเป็นสำนวนเก่าของไทยอีกสำนวนหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันไม่มีใครพูดเหตุที่ไม่มีใครพูดอาจเพราะไม่เข้าใจความหมายว่า ห้าไร่ คืออะไรก็เป็นได้แม้ในปัจจุบันยังหาคำจำกัดความชัดเจนไม่ได้ ในพจนานุกรมอธิบายคำ งามทั้งห้าไร่ ไว้ว่า เป็นคำประชดว่างามเหมือนไพร่ อยากรู้ว่าไพร่งามอย่างไรก็ไม่พบคำอธิบายแต่ตามความรู้สึกคำว่าไพร่คือคนที่มีฐานะต่ำพลิกดูกฎหมายโบราณพบว่า ยาจกวณิพกทาสลูกทาสนาคนละห้าไร่ แต่ตามความเป็นจริงไม่มีนาสักกระแบมือ กฎหมายตั้งไว้เพื่อสะดวกในการปรับใหม่เท่านั้นเอง ถ้ามีนาห้าไร่จริงๆก็น่าจะพอกินแบบพอเพียงยิ่งข้าวงามทั้งห้าไร่ด้วยแล้วสบายมาก ถ้าพิจารณาจากพฤติกรรมที่มีกล่าวถึงในวรรณคดี น่าจะหมายถึงหน้าอับอายหน้าบัดสีดูลามกอนาจารอะไรทำนองนั้นเช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างเป็นความกับขุนแผนขุนช้างทำผ้านุ่งหลุดลุ่ยกลางศาล ตุลาการทนไม่ไหวร้องด่าลั่น จะหมื่นสีร้องด่ามาทันใด งามทั้งห้าไร่อ้ายตาลาย ในเรื่องพระอภัยมณีตอนนางเสาวคนได้เสียกับสุดสาครแล้วนางเสาวคนเกิดนึกละอายขึ้นมา จึงแกล้งเรียกนางพี่เลี้ยงมาต่อว่า ลงจากแท่นแค้นสี่พระพี่เลี้ยง เรียกมาเคียงข้อนว่าไม่ปอราศัย นั่งอยู่นี่พี่ยามาเมื่อไร ไม่บอกให้แจ้งจิตแกล้งปิดบัง เป็นลมจับหลับอยู่ไม่รู้แจ้ง นี่เนื้อแกล้งจะให้อายเมื่อภายหลัง ให้นอนเคียงเรียงกันบนบัลลังก์ งามทั้งห้าไร่จะได้ดู สำนวน งามทั้งห้าไร่ ทั้งสองแห่งนี้ไม่หมายว่าดีว่างามอย่างแน่นอน จะต้องหมายถึงอุจาดลามกน่าละอายมากกว่าอย่างอื่นขุนช้างทำผ้าหลุดลุ่ยเข้าลักษณะเปลือยกายส่วนสุดสาครกับนางเสาวคนนั้นเล่า ก็คงจะอยู่ในลักษณะเดียวกันคือผ้าผ่อนนุ่งห่มไม่เรียบร้อย จึงพูดประชดว่า งามทั้งห้าไร่จะได้ดู คือนางพี่เลี้ยงปล่อยให้ งามทั้งห้าไร่ เพื่อจะได้ดูเล่นเป็นขวัญตากระมัง งามทั้งห้าไร่ จึงน่าจะมีเบื้องหลังที่มาซึ่งในปัจจุบันไม่มีใครทราบเรื่องเสียแล้ว และมิใช่เฉพาะในวรรณคดีภาษาพูดไม่เคยได้ยินถ้าผู้รู้ท่านใดทราบก็น่าจะเขียนมาให้อ่านกันบ้าง นั่นคือที่มาและความหมายของสำนวนทั้งสอง ที่แม้จะเป็นเพียงสำนวนแต่เมื่อค่าของเงินราคาของที่ดินเปลี่ยนไป สาวๆเธอจะเลือกเอาสำนวนใด